รู้สึกตื่นเต้นและก็ภูมิใจมาก ๆ เลยนะคะ ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศอนุรักษ์ความเป็นไทยค่ะ ในวันนั้นเนี่ยหนูได้ใส่ชุดผ้าไหมแพรวาแห่งอีสานค่ะ และไม่ใช่แค่นั้นนะคะ ชุดหนูเนี่ยยังผสมผสานกับประเพณีลอยกระทงนั่นเองค่ะ หนูก็อยากจะขอเชิญชวนเด็ก ๆ เยาวชนไทยทุกๆคนนะคะ ร่วมกันช่วยกันอนุรักษ์ประเพณีไทย และศิลปะวัฒนธรรมไทย รวมถึงชุดเครื่องแต่งกายของไทยเรา ให้คงอยู่สืบต่อไปด้วยนะคะ หนูก็อยากจะขอเชิญชวนน้องๆ เยาวชนไทยทุกๆคนนะคะ มา ร่วมสมัครรายการคิดใสไทยแลนด์ซีซั่น10 กันเยอะๆนะคะ ได้ทั้งมิตรภาพและก็ได้เรียนรู้อะไรหลาย ๆ อย่างเลยค่ะ กล้าคิดกล้าทำแล้วก็กล้าแสดงออกค่ะ อย่าลืมมาสมัครกันเยอะๆนะคะ ไว้เจอกันนะ
สำหรับรางวัลนี้นะครับที่ผมได้เป็นรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะครับผมเลือกแต่งเป็นมวยไทยครับเพราะว่ามวยไทยเป็นสัญลักษณ์และอัตลักษณ์ของศิลปะการป้องกันตัวของชาติครับผมและกางเกงมวยไทยนะครับได้ก้าวข้ามจากการเป็นแค่ไอเทมบนสังเวียนนะครับกลายเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่ทรงอิทธิพลต่อสายตาแฟชั่นชาวโลกครับก็อย่าลืมมาสมัครคิดใสซีซั่น10 ที่จะมีเร็วๆนี้นะครับเพราะว่าที่นี่มอบทั้งทุนการศึกษาระดับปริญญาตรีของทั้ง 4 มหาลัย และยังมีเงินรางวัลอีกมากมายด้วยนะครับ อย่าลืมมาสมัครกันเยอะๆนะครับ แล้วเจอกันครับ
หนูก็อยากเชิญชวนให้พี่ๆน้องๆทุกคนนะคะ มารักความเป็นไทย ศิลปะวัฒนธรรมของไทยเรานะคะ แล้วก็อยากเชิญชวนทุกคนมาสมัครคิดใสไทยแลนด์ซีซั่น10 กันเยอะๆนะคะ